สวัสดีค่ะ เท้าแชร์ ไม่สำนึก โบ้ย นักเรียนม หก ไม่ตามเรื่องขอเงินคืนเอง โบ้ยนักเรียนหญิงม หก ไม่ตามเรื่องขอเงินคืนเอง จากกรณีวันที่ สิบสอง กันยายน หกสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ได้รับแจ้งเหตุร้านทองเยาวราชกรุงเทพบริเวณชั้นหนึ่ง ห้างบิ๊กซี ถนนรัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรี ก่อนจะพบว่าตำรวจสายตรวจประจำร้านทองสามารถรวบตัวไว้ได้ โดยผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนหญิงชั้นม หก อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนย่านดอนเมือง กรุงเทพมหานคร โดยทางพยานในที่เกิดเหตุให้ข้อมูลว่า เยาวชนหญิง สวมเสื้อสีเหลือง ใส่หมวกสีดำ กางเกงขายาว ยื่นกระดาษเขียนข้อความ ให้เอาทองที่อยู่บนผนังตู้โชว์ ใส่ถุงดำที่เตรียมมา จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นักเรียนผู้หญิงผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าได้นำเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ไปลงทุนออนไลน์ แล้วถูกโกง จึงคิดปล้นร้านทอง ได้เดินทางขึ้นรถประจำทางจากบ้านย่านดอนเมือง และมาลงรถที่ห้าง ซึ่งเคยมาเดินเล่นเป็นประจำ และเห็นลู่ทางในการก่อเหตุ ต่อมา สิบสาม กันยายน หกสี่ พันตำรวจเอก เมษนนท์นาขวัญ ผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์เปิดเผยว่า ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง อนุญาตให้ปล่อยตัวเยาวชน วัย สิบเจ็ด ปี โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนของเด็กเป็นผู้ขอประกันตัว และรับรองพร้อมวางเงินยื่นประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยวันที่ สิบสี่ กันยายน จะเชิญยายในฐานะผู้ปกครองมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย โดยจากการสอบสวนทราบว่ามูลเหตุที่ตัดสินใจก่อเหตุเพราะต้องการหาเงินมาทดแทนเงินที่ถูกหลอกไปจากการลงทุนแชร์ออนไลน์ ซึ่งเยาวชนคนดังกล่าวได้นำเงินประกัน ซึ่งเป็นมรดกของบิดามาลงทุนออนไลน์ ห้าหมื่น บาท โดยการแชร์ออมเงินที่มีการเชิญชวนผ่านแอปพลิเคชัน Instagram ก่อนที่จะถูกกลุ่มผู้ต้องหาหลอกลวงในเวลาต่อมา เมื่อเป็นเช่นนั้น ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร ได้สั่งการให้ บชสอท ทำการสืบสวนหาผู้กระทำความผิด เนื่องจากเป็นแรงจูงใจสำคัญให้ผู้เสียหายไปก่อเหตุชิงทรัพย์ เพื่อหาเงินมาทดแทนเงินที่ถูกหลอกไป ชุดสืบสวนจึงรวบรวมหลักฐานต่อศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อขอหมายจับนางสาวธิดาวันหรือธนภัทรบุญกล้า โดยสืบทราบมาว่ากบดานกับสามีอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี นางสาวธิดาวันอยู่ในบ้านจึงดำเนินการแจ้งข้อหาทั้งสอง ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวน สอทสาม กองกำกับการสอง ดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยเจ้าตัวอ้างว่านักเรียนหญิงชั้นม หก ไม่มาตามเรื่องขอเงินคืนเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณค่ะ